จะทำอีกไหมแบบนี้
เรื่องนี้
โอ้กับบ่กล้าเฮ็ดแล้วครับผม
อาจารย์คิดว่าไงเรื่องนี้ที่มันออกเผยแพร่ออกไป
ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมาประมาณนี้ว่าเขาจะไปลงแค่กลุ่ม ส่วนตัวเขาที่ต่างประเทศเนาะมองว่ามันไม่เหมาะสมหรอกเนาะแต่ว่าเราก็ทำกันแบบเราไม่ได้บังคับแล้วก็ไม่ได้ล่อลวง
เป็นการร้องขอจากเขานั่นแหละ
ครับผมจะซอฟต์พาวเวอร์อยู่เนาะ
พิธีกรรมที่ปรากฏตามคลิปอาจารย์ทราบแล้วเนาะ
ผมก็เพิ่งจะทราบ
อาจารย์เล่าให้หน่อยมันเป็นยังไงอ่ะแล้วคนคู่ผัวเมียที่เขาอยู่ในคลิปเนี่ยมันยังไงเริ่มต้นมาติดต่ออาจารย์ยังไง
เป็นพิธีกรรมอะไร
เป็นพิธีกรรมอะไรเขาต้องการให้อาจารย์ทำอะไร
เขาอยากให้ปลูกเสกอันเนี้ย
อันนี้คือ
งั่ง
อีง่าง
ครับงั่งเพชรพญาธร
ครับ
พญาธร
ครับวิชาแห่งกิเลสโลกและความ อุดมสมบูรณ์ทางโลก
เขาต้องการเอาไปทำอะไรเขาบอกอาจารย์
เขาจะไปให้เพื่อนบ้านเขาบูชา ทางประเทศเขา
เอาแสดงว่าคู่ที่เห็นตามคลิปไม่ใช่คนไทยเหรอ
ผมก็ว่ามันเขาพูดไทยไม่ชัดไหม สูงสิงสูงสิง
ครับ
เหมือนคนจีนใช่ป่ะครับ
กระยานเป็นคนจีนยานมันเก๊กอยู่
เออ
ครับผม
แล้วคราวนี้พิธีกรรมที่มันอยู่ในคลิปตอนนี้คือเป็นพิธีกรรมจากของสำนักอาจารย์เองหรือยังไง
เขาให้ทำ
เขาคือคู่เนี้ยให้ทำ
มีคนที่ทางไกลเขาให้ทำ
ให้ทำแบบเนี้ยให้ทำแบบในคลิปอ่ะ
ครับปลูกเสกแล้วก็มาแบ่งกันเด้อ ครับ
ภาพที่เห็นมีการ featuring กันอะไรอย่างเงี้ยพิธีแบบเนี้ย
ครับผม
เขาบอกให้อาจารย์ทำให้
ใช่ครับเขาอยากให้ทำ
แล้วตอนนั้นอาจารย์ ตกใจไหม
ผมก็ชั่งใจอยู่ปกติผมมีแต่แบบว่าปลุกเสกแล้วปุ๊บผมเอาไปให้ลูกศิษย์ผมบอกลาเอาไปนั่นเด้อผู้สาวสีมานบ่ ให้เขาเอาไปที่ห้องนอนเขาแล้วก็เขาก็ไปทำภารกิจเขาต่างหาก แล้วก็เขาเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็เอาของมาคืนก็คือเอาไปไว้ใต้ที่นอน เวลาปลุกเสกแล้วเนาะ ไปให้มันได้ เขาเรียกว่าจุติสังเวยให้เขาได้กลิ่นอายของสิ่งเหล่านี้รับพลังงานเหล่านี้
อ๋อเพื่อให้ไงเพื่อให้ของเหล่านี้อีง่างให้สมบูรณ์ในอิทธิฤทธิ์ฤทธิเดชอย่างเงี้ยให้มันสมบูรณ์เหรอ
ตามความเชื่อใช่ครับ
แต่อย่างไรก็ดีก็ต้องมี featuring กัน
มันประมาณนั้นแหละครับ
แต่เพียงแต่ว่าอาจารย์บอกให้เอาไปใส่ใต้เตียงแล้วคุณก็ featuring กันที่บ้าน
ใช่แล้วก็เอามาให้อาจารย์ปลุกเสกต่อ แล้วมันรอบนี้มันก็เลยเป็นแบบว่า อาจารย์ขอแบบจังสีซะให้
สดๆเลย
ครับ
featuring สดๆเลย
ทำพิธีกรรมที่ไหนครับ
ที่
เขานี่
ต่างจังหวัด
ที่กรุงเทพป่ะครับ
น่าจะประมาณ
เขาเชิญอาจารย์ไป
ตอนร่วมพิธีนี่กี่คนครับมี
4-5 คน รวมคนที่พระเอกนางเอกนี่แหละเอาเอิญพระเอกนางเอกเนาะ
เขาเป็นแฟนกันหรือเปล่าครับ
จะเป็นกิ๊กจังเป็นแฟนผมกับวงหูคือกัน
แต่น่าจะเป็นแฟน
ก็ขอเคลียร์กันเนาะประมาณนั้นเนาะ
คราวนี้อย่างนี้อาจารย์เลยตัดสินตอนนั้นตัดสินใจยังไงถึงได้ทำให้เขา ตอนนั้นคิดไหมว่าเฮ้ยมันอาจจะภาพมันออกไปไม่ดีหรือเปล่าหรือยังไงหรือตอนนั้นคิดว่าไม่เป็นไร ขอก็ทำให้
ผมไม่ใช่ว่าขอก็ทำให้หรอกคือผมคิดเรื่องความจำเป็นที่ เราต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะพี่ เนาะถ้าว่าแบ่งกันให้ผมก็จะได้เอามาให้ลูกศิษย์ผมบูชา เนาะ เราก็ถ้าจะให้เราลงทุนเราจะเอาทุนไหนมาลงเนาะเราก็ <laughs> ประมาณนี้เนาะ
ได้ค่าทำพิธีกรรมเท่าไหร่ครับอาจารย์
บ่ได้เด้
ครั้งนั้น
ได้แบ่งของเนี่ยมาให้คนบูชา
อ๋อได้ของแล้วเอาไปขายกันเองอ่า
แม่นครับ ถ้าจะให้อุดมสมบูรณ์ในวิชาตัวนี้ต้องหญิงกับชายเท่านั้น
อ่า
ขั้วบวกขั้วลบ
อ๋อ
อืม
หญิงชาย
หญิงแท้ชายแท้
แม่นครับ
อืมแต่ถ้าเกิดว่ามาคู่แบบว่าหญิงกับหญิงชายกับชายเนี่ยไงอาจจะไม่สมบูรณ์หรือไง
ผมก็ไม่ทราบเพราะว่าในวิชาเนี่ยมีให้หญิงกับชายเขาเสพสมกัน
อืม
เขาไม่ได้ว่าให้ตีฉิง
อืมอืม
นะ
ไม่ให้ตีฉิงไม่ได้ให้เป่าขลุ่ย
ครับผม
อาจารย์
ก็เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ทีนี้คลิปมันเผยแพร่ไปทั่วโลกแล้ว
อืม
ครับผม
อืม
อาจารย์
คิดยังไงนะเนี่ยมองไง
มองยังไง
จะทำอย่างอีกไหมแบบนี้
เรื่องนี้
โอ้กับบ่กล้าเฮ็ดแล้วครับผม
อืม
อาจารย์คิดว่าไงเรื่องนี้
อ่า
ที่มันออกเผยแพร่ไป
ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมาประมาณนี้นึกว่าเขาจะไปลงแค่กลุ่ม ส่วนตัวเขาที่ต่างประเทศเนาะ
อืม
แล้วเขาได้บอกอาจารย์ไหมล่ะว่าอาจารย์ขออนุญาตถ่ายและไอ้คลิปที่ถ่ายเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปให้ในกลุ่มดู
อนุญาต อนุญาตคือเขาตั้งใจถ่ายอย่างนั้นแสดงว่าเราก็โอเคแล้วล่ะเอ้าบ่เป็นหยัง
เพราะมันมีภาพหน้าอาจารย์ไงหน้าอาจารย์ติดหลาเลยอ่ะ
ครับเราก็คิดว่าจะ เราคิดว่าจะไม่ได้มาอยู่ในนี้นะ
คงจะคนไทยไม่เห็นหรอก
ครับ
เห็นก็เห็นในต่างประเทศ
อาจารย์คิดว่า
ครับผม
อาจารย์คิดว่าเหมาะสมไหม
ตอนที่
อืม
เหมาะสมไหม ผมก็มองว่ามันไม่เหมาะสมหรอกเนาะ
เป็นความเชื่อครับ อืม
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 แต่ว่าเราก็ทำกันแบบเราไม่ได้บังคับแล้วก็ไม่ได้ล่อลวง
อืมอืมอืม
เราคิดว่าอย่างนั้น
เป็นการ
ก็เลยคิดว่าเอ้าคงไม่
อ่า
เขาขอให้ทำ
เป็นไรหรอก
เป็นการร้องขอจากเขานั่นแหละ
อืม
ครับคงจะซอฟต์พาวเวอร์อยู่เนาะคิดว่า
อืม อืม
นะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ